ดวงประจำวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลพรวิเศษส่งเสริมให้ท่านได้รับโอกาสดีๆพลิกสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมามีความมั่นคงได้การงานการเงินโดดเด่นขึ้นมาและมีดวงของจักรพรรดินีนั่นคือความสมบูรณ์แบบความรุ่งเรืองความรักที่ลงตัวโชคลาภมหาศาลนะครับซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งเรื่องของโชคลาภโอกาสต่างๆมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้นะครับมีช่วงเวลาที่ดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์รวมทั้งโอกาสโอกาสในเรื่องของการที่จะได้รับสิ่งดีๆด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล จะมีส่วนส่งให้ชาววันอาทิตย์โดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเก้าเหรียญ เรื่องของการเงินวันนี้มามาก่อนนะครับมีจุดเด่น ดีนะครับวันนี้โอกาสการเงินมีแนวโน้มที่จะได้รับมารับเงินมีรายได้มีกำไรจากการลงทุนมีผลประกอบการที่ดีนะครับและท่านสุภาพสตรี ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษ โดดเด่นในเรื่องของการงานด้วยการที่จะมีรายรับมีรายได้ด้วยนะครับและก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงเป็นพิเศษด้วยนะครับบางคนก็พอใจกับงานพอใจกับชีวิตตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครก็ได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับชาววันอาทิตย์ ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของชีวิตทั่วๆไป วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับแนวโน้มทิศทางเริ่มเปลี่ยนแปลงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการงานการเงินก็จะได้รับเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการรอคอยต่างๆมีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นพระสังฆราชนะครับนี่เป็นจุดที่ดี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องของนักปราชญ์เรื่องของกิจกรรมทางศาสนาการสร้างบุญสร้างกุศลหรือก็เป็นการพัฒนาตัวเองด้วยซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาววันอาทิตย์ในการที่จะเข้าใจชีวิตเข้าใจในบริบทของการงานเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้นแล้วท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาผ่านอุปสรรคได้มีผู้ใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น หนึ่งไม้เท้านะครับมีโอกาสดีสิ่งดีๆเริ่มที่จะเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานเรื่องของการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักนะครับโอกาสใหม่ๆกำลังจะหมุนเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงดีมีจุดเปลี่ยนจุดที่จะเปลี่ยนแปลง เรื่องราวที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับการงานดีการเงินดีขึ้นความรักวิถีชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้จะมีข่าวดี เรื่องดีๆที่รอมีโอกาสที่จะได้รับนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันนะครับเป็นเจ็ดไม้เท้าเรื่องของโอกาสทางด้านของการงานนะครับวันนี้ใครมีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการสอบคัดเลือกมีการสัมภาษณ์งานไว้หรือไม่ก็การค้าขายมีการประมูลงานประมาณนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานไม่ว่างานประจำหรือว่าอาชีพส่วนตัวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น Judgment เรื่องของโอกาสดีมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะครับคนที่รอรอชีวิตที่ดีๆขึ้นนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังอาจจะมีข่าวการงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่รองานสักงานนะครับมีโอกาสที่จะได้รับด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจเติบโตมั่นคงขึ้นหรือไม่ได้งานใหม่เข้ามา ส่วนเรื่องของการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินด้วยนะครับความรักมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะปรับความไม่เข้าใจให้กลับมาเข้าใจกันได้หรือไม่คนที่รอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับและเชื่อมโยงไปเรื่องถึงสุขภาพด้วยนะครับ พี่น้องชาววันจันทร์นะครับที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีมีโอกาสที่จะได้ฟื้นฟูสุขภาพรักษาสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับก็ทำบุญสร้างกุศลอธิษฐานจิตขอให้สิ่งดีๆปกป้องรักษาและโอกาสก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสามถ้วยสิ่งที่รอนะครับจะสมหวังไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักหรือหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จในรูปแบบอื่นๆที่จะทำให้ชีวิตของชาววันอังคารวันนี้ดีนะครับมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับนี่คือผลของความสำเร็จ ที่เป็นรูปธรรมในช่วงนี้ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็น เรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับเป็นสิบถ้วยนะครับวันนี้โชคลาภดีเยี่ยมมีความสำเร็จที่ลงตัวแล้วนะครับมีงานมีเงินมีความรักมีความสมบูรณ์และก็จะมีงานที่มีคนเข้ามาร่วมกันเยอะๆอาจจะเป็นงานบุญงานกุศลทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงดีนะครับมีข่าวดีมีเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเรื่องของศาสนาเรื่องของบรรยากาศใหม่ๆที่จะส่งเข้ามาในช่วงเวลานี้การงานดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็จะดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักก็จะสมหวังคนที่รอคอยความรักวันนี้มีโอกาสดีเยี่ยมนะครับรวมทั้งมีงานเลี้ยงมีงานบุญกุศลมีงานมงคลที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นและมีคนมาร่วมงานเยอะๆและโชคลาภโอกาสต่างๆก็ดีมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ มาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เอาวันอังคารนะครับวันนี้มีการเดินทางนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานหรือไม่ก็จะเป็นการเริ่มต้นสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองได้ดีมากนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือความละเอียดความรอบคอบการวางแผนการจัดการบริหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีส่วนสำคัญนะครับวันนี้จะทำอะไรขอให้มีความรอบคอบ บางคนก็อาจจะรอรอจังหวะรอโอกาสที่ดีกว่านี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นชาริออตนะครับเป็นเรื่องของการเดินทางบางคนนะครับพี่น้องชาววันอังคารอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการเดินทางด้วยไปต่างจังหวัดไปสร้างงานสร้างอาชีพมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานมีความก้าวหน้ามีความเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยบางคนก็จะมีการเดินทางไปถึงต่างประเทศด้วยบางคนศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมในช่วงนี้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น สี่ไม้เท้าเรื่องของงานเงินความรักด้วยนะครับก็ดีขึ้นนะครับวันนี้งานที่รออยู่ก็จะได้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งานสมัครงานไว้รองานก็จะสมหวังหรือไม่คนทำงานประจำก็เริ่มดีขึ้นตามความรู้ความสามารถตามประสบการณ์ชีวิตนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัววันนี้โอกาสการเงินก็จะดีตามมาด้วยมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจสำหรับคนที่รอความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นเก้า ถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่มีความสุขนะครับมีความร่าเริงมีความสมหวังมีคนมาร่วมงานเยอะๆนั่นคือผลของความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักมีการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่รอคอยงานด้วยนะครับหรือไม่ก็รอเงินมีโอกาสที่จะสมหวังเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นบางคนก็อาจจะมีความละเอียดความรอบคอบในการที่จะดูตรงนั้นตรงนี้ศึกษาตรงนั้นตรงนี้เพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางคนอาจจะเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศด้วยก็เป็นไปได้นะครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆมีความสำเร็จตามที่ปรารถนาและรอคอยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้งานเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานสำรองอาชีพเสริมอาชีพอิสระนะครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวังอยู่ด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามดาบนะครับสามดาบคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทพี่น้องชาววันพุธวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับมีเหตุมีผลจะทำงานจะติดต่องานจะเจรจาจะตกลงเรื่องอะไรวันนี้ขอให้รอบคอบมีเอกสารมีหลักฐานมีสัญญาที่ชัดเจนนะครับป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเก้าไม้เท้างานเยอะขึ้นนะครับวันนี้ไม่ว่างานประจำที่มีอยู่แล้ววันนี้เป็นวันหยุดยังมีงานเสริมอาชีพอิสระตามมาอีกมากมายทีเดียวนะครับก็ต้องจัดสรรจัดการเวลาบริหารเวลาและก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับมีความสมบูรณ์ ในเรื่องของการงานนะครับวันนี้การงานยังดียังโดดเด่นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัว แต่ว่านะครับมีเรื่องของภายในจิตใจอาจจะยังไม่ลงตัวไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับหรือไม่ก็กำลังรอคอยสิ่งที่จะเติมเต็มเข้ามาในใจในช่วงนี้ครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นห้าเหรียญนะครับวันนี้รายจ่ายยังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นบริหารเงินด้วยความระมัดระวังจะดีกว่านะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะครับความขัดแย้งเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะครับต้องหนักแน่นต้องใจเย็นๆต้องมีเหตุมีผลนะครับไม่ว่าการทำงานติดต่องานใดๆก็ตามงานเยอะนะครับวันนี้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การงานดีนะครับภาพรวมๆแล้วถือว่างานดีการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจเพียงแต่ว่านะครับความรักยังไม่ลงตัวและมีเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับรายจ่ายนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ต้องเข้มแข็งเพราะว่าอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสเตรงนะครับนี่คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของความเข้มแข็งเรื่องของความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องยุ่งๆมีปัญหาต้องสะสางต้องแก้ไข ก็ต้องหนักแน่นนะครับสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้ก็ต้องอาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำได้นะครับแก้ไขปัญหาสร้างงานหรือว่าทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะครับและก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเก้าดาบนะครับเก้าดาบคือความเครียดความกังวลอาจจะมาจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวนะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะเราแต่ว่ามันมีผลกระทบเป็นต้นว่าเรื่องของดินฟ้าอากาศเรื่องของฝนฟ้าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้งานสะดุดมีปัญหาไม่สะดวกหรือไม่ก็อาจจะเกิดเรื่องที่ทำให้มีความทุกข์มีความกังวลอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นราชาดาบเป็นเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตนะครับมีส่วนสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านสามารถจัดการปัญหาได้คือมันหนักมันมากมันมีอุปสรรคเป็นพิเศษในวันนี้แต่ว่าหลักๆแล้วโอกาสที่ท่านจะผ่านพ้นไปยังมีนะครับขอให้หนักแน่นแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็นเจ็ดดาบนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวัง ปัญหาอาจจะมาจากคนด้วยนะครับระวังเรื่องของอารมณ์นะครับอาจจะมีความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายๆนะครับหรือไม่อาจจะมีใครบางคนมาทำให้ท่านเสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้เสียทรัพย์เสียชื่อเสียงด้วยก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนที่จะต้องหนักแน่นเข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะทำความเสียหายความสูญเสียความกังวลความเครียดมาให้กับท่านด้วยนะครับต้องแก้ไขปัญหาด้วยความหนักแน่นใจเย็นๆมีเหตุมีผลไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับวันนี้หนักแน่นระมัดระวังปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นมาไม่ว่ามาจากเหตุการณ์ทั่วๆไปหรือว่ามาจากคนบางคนนะครับฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้มีบรรยากาศที่ดี มีโอกาสไม่ว่าจะเรื่องของการงานโอกาสที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับและมีดวงของคนที่จะมีความสมบูรณ์พร้อมโชคลาภยิ่งใหญ่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือถ้วยนะครับนี่ลูกหลานบริวาร นะครับการพบปะกับผู้คนกิจกรรมดีๆมีความสุขวันนี้มาพร้อมคือเรื่องราวที่เป็นบรรยากาศดีๆนะครับมีชีวิตที่มีคุณค่ามีความหมายจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นแปดไม้เท้าเรื่องของโอกาสในการงานนะครับวันนี้ขยายงานได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีการสร้างสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยรวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับดูแลที่ทางบ้านเรือนจัดสรรจัดการบริหารต่างๆเหล่านี้ก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับหรือไม่บางคนก็จะมีโอกาสดีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ที่ดินด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น เจ็ดเหรียญนะครับวันนี้การบริหารเงินนะครับการลงทุนการวางแผนการใช้จ่ายมีความรอบคอบมีการจัดการที่ดีขึ้นเพื่อความมั่นคงต่อไปในเรื่องของทรัพย์สินรายได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นดวงจักรพรรดินีนั่นคือความมั่นคงโชคลาภดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับงานมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สินมีบรรดา ความพร้อมทั้งหลายทั้งปวงเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักบรรยากาศดีๆความอบอุ่นความเข้าใจที่ดีต่อกัน รวมทั้งมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินที่นาไร่สวนเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยต่างๆเหล่านี้มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของด้วยรวมทั้งจะมีโชคลาภใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้สำหรับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์วันนี้จะมีบรรยากาศที่โดดเด่นนะครับงานดีการเงินดีนะครับชีวิตมั่นคงขึ้นร่ำรวยและก็มีเรื่องของสิ่งดีๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางจุดบางเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในการงานการเงินความรักบรรดาชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับงานจะดีขึ้นรอคอยงานก็จะได้งานทำชีวิตจะมีความมั่นคงต่อไปครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นห้าดาบเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับอาจจะมีคนบางคนเข้ามาแล้วทำให้เสียทรัพย์ได้เสียชื่อเสียงด้วยหรือไม่ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายๆนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถวันนี้โดดเด่นสร้างงานได้มั่นคงขึ้นมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนะครับคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ขอให้ลงมือทำงานแล้วมีความสำเร็จมั่นคงขึ้นต่อไปนะครับมีรายรับมีรายได้มั่นคงขึ้นเพียงแต่ว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายเยอะอยู่ด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของข้อที่ควรระวังนะครับการบริหารเงินก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นสองดาบนะครับวันนี้มีเรื่องของการติดต่อการสื่อสารที่จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นรายรับรายได้ความเข้าใจขอให้ทำด้วยความรอบคอบนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามท่านทำงานได้สร้างงานสร้างอาชีพได้ทางออนไลน์ก็ดีโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อนะครับมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมีเหตุอัศจรรย์นะครับบรรยากาศต่างๆจะมีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งโอกาสต่างๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านต้องระวังปัญหาที่มาจากคนนะครับอาจจะมีความขัดแย้งมีความสูญเสียมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่ด้วยการติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามวันนี้ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับแต่ว่านั่นก็จุดเด่นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับท่านจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับทำงานได้มีงานมีอาชีพมีความมั่นคงได้ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาส สิ่งดีๆของชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จสมหวังรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ